โรงพยาบาลตำรวจเดินหน้าดูแลสุขภาพทั่วกรุง สร้างสรรค์กิจกรรมดูแลสุขภาพคนในชุมชนกรุงเทพ โรงพยาบาลตำรวจเปิดโครงการตำรวจรักประชาชน ครั้งที่ 6 ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตรวจสุขภาพประชาชนฟรี ซึ่งโครงการนี้พลตำรวจโททวีสิน เวชวิธานนายแพทย์ใหญ่ รวมกับบุคลากรทางการแพทย์ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตรวจสุขภาพประชาชนฟรี และพลตำรวจตรีสุภฤกษ์พัฒนปรีชากุล ประธานโครงการนำทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ทุกสาขาวิชาชีพ 15 หน่วยงานออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ บริการตรวจสุขภาพฟรีให้แก่ข้าราชการตำรวจครอบครัวพระสงฆ์รวมถึงประชาชนทั่วไปในชุมชนย่านปทุมวัด นและย่านใกล้เคียงณวัดปทุมวนาราม โอกาสนี้พลตำรวจโทโสพลรัตน์สิงหจารุผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจตรีหญิงกรการอรุณปลอดอิโสมิชิผู้บังคับการอำนวยการโรงพยาบาลตำรวจ และคณะพร้อมผู้บริหารเซ็นทรัลพัฒนา และในเครือรวมทั้งผู้บริหารสยามพารากร ร่วมโครงการโดยกิจกรรมได้มีการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่บริการตรวจสุขภาพฟรีอาทิบริการ ตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียงความถี่สูงเอโค ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ EKG อัลตราซาวด์มดลูกตรวจคัดกรองกระดูกพรุนหากพบผู้ป่วยที่มีอาการผิดปกติจะแนะนำให้ไปพบแพทย์ทันที ซึ่งมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมรวม 1,032 ราย และมีผู้รับยา 128 ราย นอกจากนี้ยังได้มีการมอบอุปกรณ์การเรียนกีฬาให้เด็กนักเรียนโรงเรียนวัดปทุมวนารามด้วย ทั้งนี้พลตำรวจเอกกรชัยคล้ายคลึงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวขอบคุณ ผู้ให้การสนับสนุนโครงการตำรวจรักประชาชน และขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่มากกว่าการเป็นตำรวจ โดยดูแลสุขภาพของข้าราชการตำรวจครอบครัวและประชาชนเป็นอย่างดี โครงการนี้ทำให้ตำรวจใกล้ชิดกับประชาชนสะท้อนถึงภารกิจของตำรวจ ในการดูแลประชาชนควบคู่กับภารกิจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เน้นย้ำเสมอว่าตำรวจไม่ได้มีหน้าที่เพียงดูแลความปลอดภัยเท่านั้นแต่ต้องยืนเคียงข้างประชาชนในทุกด้านทั้งสุขภาพจิตสังคม และคุณภาพชีวิตด้านพลตำรวจโททวีสิน เวชวิธานกล่าวขอบคุณบุคลากร ทางการแพทย์ที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจ และความสามารถให้บริการดูแลสุขภาพประชาชน โดยเฉพาะการดูแลสุขภาพ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของคุณภาพชีวิตที่ดีส่วนพลตำรวจตรีหญิงสิริกุลศรีสง่าโฆษกโรงพยาบาลตำรวจกล่าวว่าที่ผ่านมาโครงการตำรวจรักประชาชน ได้รับเสียงตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดี และโรงพยาบาล จะดำเนินโครงการนี้อย่างต่อเนื่อง ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ในกรุงเทพมหานครเพื่อสุขภาพที่ดีของประชาชน